อ่ะขออนุญาตพี่ๆลงคลิปในโซเชียลไปเวียทานนะ นะ ผมขออนุญาตไม่ลบหน้าไม่เบอร์หน้าขออนุญาตลงไปเวียทาน
ลงคลิปเราหมดตัว ไม่มอง
ก็ขอให้เป็น
ไม่ต้องให้มัน
ให้รวยๆรวยๆเยอะๆนะ
เราเป็นคนเราเป็นคน
เป็นคนธรรมดา
อ้าวปวดตรงไหนปวดตรงไหน
ไอ้นี่
ปวดสักมันไหล่คอ
โอเค ผมจะทำทีเดียวเลยหันหลังไป
ยังไม่ได้ดูคนนี้ยังไม่ได้
ท้อง
หันหลังไป
ดูนะ
เท้า
หันหลังไป
อ๋อเดี๋ยวเขาเขามาเอาไปเออไม่ได้ดู
มีเสกให้ทั้งตัวเลยนะ นี่เอามีดหมออันดับหนึ่งเมืองไทยหลวงพ่อเดิมเลยนะ
อาจจะเข้า
เคาะให้เลยนะเนี่ย
โอ้โห tag team เลย
เก็บไว้วันพัน
เอาโล่งหมดแล้วเนี่ย
อะไรนั้น
ไปทำบุญที่วัดคนละร้อยบาทนะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไปนะวันไหนก็ได้นะ
เห็นอยู่
ยังไม่
อ่ะเดินดูดิโล่งไหม
ก็เลยไม่ได้พูด
ไอเรามันก็หล่อซะด้วย
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ้าว
โล่งไหม
ยัง
โล่งนะ
อะไรอะไร
ท้อง
อันนี้โล่งนะนะ
หนูค่ะตึงๆนิดนึงตรงมือ
อ่ะจบ อ่ะลองตึง
เพราะว่าพระอาจารย์ หนูจะชอบเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะดูดิโล่งไหม นี่เขาเรียกมีดเทพศาสตรา มีดหมออันดับหนึ่งเมืองไทยของหลวงพ่อเดิม นี่เอามาทำให้เลย ทำให้พิเศษเลย โล่งไหม
อืม
โล่งกันนะ
ตึงๆตรงนี้สักนิดนึงได้ไหมคะ
โล่งยัง โล่งยัง
เอากว่า
เอานะ โอเค เราช่วยฟรีอยู่แล้ว happy ไหมพี่
ดีค่ะ
โล่งนะ
ไม่เวลาไม่พอ
ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ต้องมาเห็นแล้ว
ของพี่
แปดสิบแล้วค่ะ
แปดสิบอ่ะศูนย์ถึงร้อยพี่โล่งกี่เปอร์เซ็นต์
แค่ผ่านครั้งสุดท้ายได้ได้หนึ่งก็ดีแผนไทย
เจ็ดสิบอ่ะศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบห้า
ยังไม่ได้เลย
แปดสิบห้า รีบไปทำบุญนะ วัดไหนก็ได้นะ
ชาลงชาลง
อ้าว โชคดีนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต
แต่ว่า
วันหลังกลับมาใหม่ก็ได้
ต่อไป
หนูจะกลับมาลดความอ้วน
นะ